อ่า the hand up เช็คกำลังสองข้าง อ่าเช็คกำลังสองข้าง อ่าเช็คกำลังสองข้างโอเคเอาข้างไหนก่อน ข้างขวาอ่ะยกเข่าขวาขึ้นมา ยกเข่าซ้ายเข่าซ้ายเข่าไป left อ่าเข่าซ้ายขึ้นมา อ่าเข่าซ้ายเข่าซ้าย มือมือซ้ายล็อกตรงปลายคางมือขวาท้ายทอยอ่าตั้งท่าไว้ก่อนตั้งท่าไว้ก่อนอ่า อ่า follow follow โอเค อันนี้มือซ้าย another hand put the uh, the อะไรนะอ่าจิงจุยอ่า อ่า โอเคเราจับท่าไว้ก่อนอ้าวโอเคแล้วก็หมุนรู้สึกว่าคนละข้างกันเลยนะเนี่ยอันไหนข้างเดียวกันไหมเนี่ยอันนี้มาทางนี้ถูกแล้วอันนี้ทำไมคนละข้างกันเลยเนี่ย ฮะ ฮะข้างไหนคนเอกข้างไหน อ่าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเออ อ่าใช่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 ถูกแล้วของเราถูกแล้วคนเอกเขาไม่ถูกแต่มาเนี่ยพี่เลี้ยง อ่าข้างไหนยกเข่าขึ้นข้างนั้นล็อกโอเคเขย่าเขย่าเลยหนึ่งสองสามเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งเอาเลยหนึ่งสองสามปุ๊บเลย อ่าหนึ่งสองสามปุ๊บเลยเขาไม่เก่งไปเลย อ่าได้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  โดนโดนล็อกคออักอักเลยหายใจไม่ออกเลยนะโดนยกคอกระเดือกเลย อ่าอีกข้างหนึ่งสลับข้าง อ่าไม่ต้องเช็คมันว่าเสียเวลาแล้วนะ ใช่ใช่ใช่ ให้เสียงเสียงสี่สิบห้าองศา ได้ได้ได้ หนึ่งสองสามเอาเฉียงเฉียงไปตรงนี้เฉียงเฉียง แน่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 เดี๋ยวมันจะ มันไปของมันเองเราหมุนเราโยก ปึ๊บไปมันก็หมุนลงไป อ่าเราไม่ต้องไปขยับคอไม่ขยับอ่า ใช่ใช่มือก็ทำด้วย คอแน่นเลยแล้วก็หมุนไปเลยนั่นนั่นหนึ่งสองสาม อ่าได้ไหม โอเคต่อไป barber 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 อ่ะก้มหัวเล็กน้อยก้มหัวเล็กน้อยปิด barber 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 อ่า barber barber ตีโถเตียนอ่านี่ก็สี่头发อ่าซ้ายขวา มือขวามือซ้ายสลับกัน อ่า โอเค barber เสร็จแล้ว อ่าต่อไปไสหัวไป นั่งหลังตรงๆยืดตัวตรงๆอ่าคุณแม่แก้วเสร็จยัง barber เสร็จยัง อ่า รู้สึกจะมือมือผิดข้างแล้วเนี่ย ไม่เออเออผิดข้างเอออย่างนี้เลย โอเคอ่าใส่หัวไปเสร็จยัง one two three อึ๊บอึ๊บอ่า นะ อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นอ่าใช่ อีเออซันโอเคใช่ ได้ใส่ไปเลย ไม่เป็นไรเขาไม่เก่งเพราะเขาพักอ่าไปเลย อ่าได้โอเคไม่ดังไม่เป็นไรเพราะมันดังตั้งแต่ท่านอนหงายดังตั้งแต่ท่านอนคว่ำนะอ่าโอเคมันไม่ดังก็ไม่เป็นไรบางคนก็จัดไปแล้วนะไม่有声音没有响没关系เอาต่อไปเราลองเช็คอีกทีนึงว่าน้ำหนักดีขึ้นกว่าเก่าไหม อ่า โอเคไหม อ่าโอเคเอาอ่านั่งเหยียบเท้าไปทางไหนดีเอาไปทางนี้ก็ได้อ่า อันนี้อันนี้อันนี้อ่าถอยหลังหน่อยก็ได้ คุณพบหันหน้ามานี่แหละหันหน้าเข้าอาจารย์นะ อ่าโอเค เอายืดยืดยกแขนขึ้นเอาหน้าแข้งหน้าแข้ง อ่ายกแข้งยืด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  ยืดอ่าดึงยืดก็โอ้ตกเตียงตกเตียงระวังระวังอ่าเราตกใจหมดเลยไปหล่มอะไรตรงนั้นน่ะมันมีรูอยู่อ่ะ ตกหลุมตกหลุมอ่าตกใจหมดเลย อ่าดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวเตียงตะมาหักละพยายามเหยียบตรงคานคานหน่อยนะอ่า อ่ายืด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 สักสามรอบยืด ระวังหน่อยนะระวังหน่อยอย่าตกเตียงนะอ่า เมื่อกี้หล่มหลุมไม่ใช่อะไรแต่มาตกใจไปหมดเลย เหยียบกับระเบิดอ่า อ่ะเสร็จแล้ว นั่งท่าเป็ดเอาเข่าชิดกันชนกัน เข่าชิดกันหัวแม่เท้าชิดกันอ้าวกอดอกด้วยจับให้เลยข้อมือ จับให้เลยข้อมือ อ่าก้มไปข้างหน้าก่อนก้มไปข้างหน้า อ่าแล้วก็คนไข้เอ็นมาข้างหลังอ้าปากนั่นก็วางเฉินเนี่ยนะวางโพยางจือปลาจางไข่อ่าแล้วเรากระตุกเลยหนึ่งสองสามอึ๊บ อึ๊บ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 ไปเลยอย่าเท้าตรงๆหมอพบหมอพบอย่าเท้าตรงๆอ่าแล้วก็เจ้าเจ้าเอ่อ the leg เอ่อ ดาวดาวโอเคโอเคโอเค อ้าวอ้าปากโอเคอึ๊บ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 อ่า yeah open your mouth อ่า yeah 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 โอเค Bit little bit ยังไง โอเค อ่า yeah โอเค good good โอเค empty cap นะ you can cap โอเค never mind อ่าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเอามือประสานท้ายทอย มือประสานท้ายทอยเอาเข่าเราไปลงข้างหนึ่ง เข่าลงไปข้างหนึ่ง เอาให้เขานอนหน้าขาเราเลย อ่านอนหน้าขาเราสลิป อ่า the the อ่า the อันนี้อ่ารอรอแป๊บเดียวรอรอก่อนอ่ารอรอไปพอดีว่าวันนี้มันวันเดียวมันเยอะเลยท่ามันเยอะนะ เอาสอดมือไปเราเราทำท่าดูทำท่า ข้างเอานอนก่อนอ้าวโอเค เสร็จแล้วยกขึ้นหายใจเข้า ยกลงหายใจออกยกขึ้นหายใจเข้าซีชี่อ่ะลงแล้วหายใจออกเอาเลยตุ๊บเลย อ่าเลยศอกเข่าโอเค ระวังโอเคบ้านที่ปึ๊บอ่า โอเค ยูนิฟอร์มอันนี้คุณแอนนี่เตรียมไว้นะเนี่ยขาวกับดำเนี่ยชอบเลยเนี่ยต่อไปต้องใส่ยูนิฟอร์มแบบนี้เลยนะ ชุดแบบนี้ดีนะ ต่อไปเอากางเกงสีดำเสื้อสีขาวปุ๊บเนี่ยออกมาภาพมันโอ้โหเหมือนแบบมอถอ University go inter ได้เลย เอาเสื้อแบบนวลๆนะ โอเคเสร็จหรือยัง next next อ่าอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมือประสานท้ายทอย มือประสานท้ายทอยสอดลงไปใต้รักแร้อืมสอดไปใต้รักแร้ ดีเดี๋ยวต้องซื้อหาไม่หนีบหูมาละอ่าโอเคเอามือประสานที่ท้ายทอยสองข้างเลย อ่าก้มลงไปข้างหน้าหายใจเข้า อ่ายกขึ้นหายใจออกช้าๆกันดูว่าเขาเก่งไหม อ่าหายใจเข้า หายใจออกครั้งที่สามแล้วอ่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยกตูดขึ้นเลยตุ๊บลอยขึ้นเลยอึ๊บอ่า ก๊อบแก๊บแก๊บหัวเราะก๊อบแก๊บหัวเราะก๊อบแก๊บโอเคได้แล้ว ต่อไปนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิละเก็บเท้านั่งขัดสมาธิ อ่ะพอดีเราใช้บนเตียงแล้วเรา เอาขาเนี่ยก่อนเอาขาขวามาล็อก ขาขวามาล็อกขาขวาเลยอ่า อ่าโอเค อ่ะมือซ้าย มือซ้ายไปจับล็อกสอดใต้รักแร้นี่มือซ้ายเราไปสอดรักแร้ อ่าถ้าจะยืนข้างบนก็ระวังตกเตียงนะยืนขาล่างก็ได้นะหรือว่าคุกเข่าก็ได้เอาไงเอาสะดวกล่ะ อ่ายืนข้างล่างก็ได้นะยืนข้างล่างจ้างเส้นแน่นโอเค อ่า โอเคไหมมือซ้าย ดึงมือขวาดันอ่ะหมุนเลยหมุนไปทางอะไรเนี่ยทางทางซ้ายป่ะแตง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  แตงแตง แตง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 อึ๊บอะไร ระวังตกเตียงนะระวังระวังตกเตียงอ่า อ้าวสลับข้างรู้สึกรู้สึกว่าอะไรนะของคุณแม่อะไรเนี่ย ผิดท่าผิดทางหมดแล้วนะมาสามรอบแล้วนะ อ่ะ อ้าวสลับข้างสลับข้างอ่ะ สลับข้าง โอ้จะได้เบรกแล้วอีกสิบนาทีแล้วท่านอ่ะเอามือขวาสอดไปใต้รักแร้มือซ้ายดันอ่าเท้าซ้ายล็อกตรงเข่าอ่าอ่า จ่อเปลี่ยนโอเคพร้อมหรือยังหมุนแตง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  แตงแตง แตงแตงแตงเอาหนึ่งสองสามสตุนิวัติกะอึ๊บอ่า โอ้โหจะตกเตียงแล้วอ่าหมุนเลยเอาก้มไปข้างหน้าอ่า อ่าตบตบหลังอ่าอ่าใครยังไม่ได้ไปจ่ายสตังค์ไปจ่ายสตังค์กันละสแกนจ่ายได้ละอ่าเอาไปลงทะเบียนเอาบัตรเอาอะไรไปลงทะเบียนที่คุณหุ่นหน้าได้เลยนะอ่าใครที่ยังเดี๋ยวจะได้ใบประกาศเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้มอบใบประกาศถูกนะอ่าโอเคพักเบรกสิบนาทีอ่า relax ten minutes 休息十分钟นะ休息十分钟。